ความรักมันจะมันจะดี ความรักมันจะยืนยาวและมีความสุขตราบใดที่คนสองคนสามารถดูแลความสุขของตัวเองได้ บางคนเนี่ย เป็นคนที่คิดมาก เคยได้ยินไหมครับ คนคิดมาก คนคิดมากมากๆเลย เห็นอะไรก็คิดมากไปหมดเลย ผมแทบจะยังไม่เคยเห็นคนคิดมากมากๆเนี่ย มีความรักที่โอเคและยืนยาวเลย ฟังคำพูดใครก็นอยไปหมด มองอะไรก็รู้สึกว่าเขาจะคิดไม่ดีกับฉันหรือเปล่า เจ้านายพูดอย่างนี้แปลว่าเขาคงจะไล่ฉันออกในเร็วนี้เร็วๆนี้หรือเปล่า มองอะไรอะไรก็เป็นลบไปหมดเลย ขนาดตัวเองยังคิดมาก ยังมองลบ ยังมองโลกนี้ลบเลย แล้วนับประสาอะไรล่ะครับ กับเรามีคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต คนที่ไม่ใช่ตัวเราด้วยซ้ำ คนที่ถูกเลี้ยงดูมาต่างกัน ต่างเรื่องราว ต่างประสบการณ์ แต่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เราจะมองคนคนนี้ให้มีความสุข ให้เป็นบวกได้อย่างไรล่ะครับ การกระทำของเขาในแต่ละวัน เราจะมองให้เป็นบวกได้อย่างไรล่ะครับ